สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doony On The Way นะคะ วันนี้เรามาทานลาบยโส ขมแต่ตายนะคะ วันนี้ก็มีนี่นะคะ ตำหลวงพระบาง ข้าวต้ม ข้าวเหนียว เส้นหมี่ลวก กระเทียมเจียว ลาบ วุ้นเส้นหมูสับ และคอหมูย่าง คอหมูย่างค่ะ อันนี้เป็นตำหลวงพระบางนะคะทุกคน ไข่ต้ม มีแคบหมูด้วย ข้าวเหนียว ลาบ วุ้นเส้นหมูสับนะคะ คอหมูย่าง แล้วก็เส้นหมี่ลวก โอ้ แซ่บๆ นะทุกคน มีผัก ทานกันค่ะ หิวข้าวมากเลยทุกคน โอเค เส้นหลวงพระบางมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แซ่บอีหลี
มะม่วงสุกแก้วขมิ้นนะจ๊ะ หวานหวานกันเลยจ้ะ 2 โล 40 บาท ออกมาดูมาชมกันเลยนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ เรามีมะม่วงสุกแก้วขมิ้นนะจ๊ะ หวานหวานกันเลยจ้ะ 2 โล 40 บาท ออกมาดูมาชมกันเลยนะจ๊ะ มะม่วงสุกแก้วขมิ้นนะจ๊ะ หวานหวานกันเลยจ้ะ 2 โล 40 บาท ออกมาดูมาชมกันเลยนะจ๊ะ มะม่วงสุกแก้วขมิ้นนะจ๊ะ หวานหวานกันเลยจ้ะ
คอหมูย่าง เผ็ด คอหมูย่าง แซ่บมาก มีมะเขือ ไปทานก่อนนะคะ ร้านลาบยโสนี่อาหารรสชาติแซ่บแซ่บนะคะ น้ำหูน้ำตาไหลเลยค่ะ เผ็ดอร่อยสะใจจริงๆ อยากให้ทุกท่านได้มาลองเหมือนตูนนะคะ ก็ทานอาหารแล้วก็เร่งสปีดการทานไปเพราะว่ามีเสียงเพลงกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ก็เผ็ดแซ่บสะใจนะคะ คนก็เยอะนะคะ ที่นั่งเยอะหลายโต๊ะเลย น่าจะ 20 กว่าโต๊ะได้ แล้วก็เขาทำอาหารเร็วอยู่นะคะ เพราะว่าพนักงานเยอะดี มาทำกันแผนกต้ม แผนกตำ แผนกย่าง แผนกผัดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแยกเลยนะคะ ส่งเสิร์ฟ มีต้มแซ่บ มีอะไรด้วยนะคะ แต่ว่านี่ไม่ได้สั่งมา อาหารก็น่ากินน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นส้มตำหลวงพระบางนะคะ นี่เป็นลาบวุ้นเส้นหมูสับนะคะ อันนี้ก็เป็นคอหมูย่างนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีลวกกระเทียมเจียวค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ